Hi everyone, my name is Katie Caicedo and I am very, very happy to represent Panama at Miss Grand International 2021.
Dancing, dancing the fire, fire. I like to see.
สวัสดีค่ะ G จากช่อง G Swiss นะคะ วันนี้จะพามาเปิดไพ่ดูดวง Miss Grand Panama นะคะ วันนี้น้องผิวสีคนนี้ ซึ่งพี่จีได้ดูวิดีโอคลิปของน้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือน้องคนนี้มีพลังที่ดี มี energy ที่ดีมากก็เลยอยากจะขอเปิดไพ่ดูซิว่าน้องจะเข้าไปอยู่ในรอบลึกๆของ Miss Grand International 2021 นี้ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งพี่ก็ได้จับไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้องก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่พระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นไพ่ที่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลย และพี่ก็ได้ถามไพ่ไปแล้วว่า น้องคนนี้มีโอกาสที่จะไปยืนรอบลึกๆของ Miss Grand International 2021 นี้ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้นะคะ ก็ซึ่งไพ่ใบนี้ก็ได้บอกว่าเป็นไพ่ของพลังนะคะ พระอาทิตย์นี่คือเป็นศูนย์รวมของจักรวาลเรากาแล็กซี่เราเนาะที่เราอยู่นี่นะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่จุดศูนย์กลาง แล้วดาวทุกดวงนะคะ จะต้องหมุนรอบพระอาทิตย์ ซึ่งน้องจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ ถ้าเปรียบจากดวงดาวต่างๆนะคะ น้องจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดี เป็นมิตรภาพต่อทุกๆคน และน้องก็จะมีพลังในตัวนะคะ ซึ่งน้องคนนี้เป็นที่น่าจับมอง เวลาเข้ากองไปก็จะเป็นที่น่าจับมอง จับตามองของกองมิสแกรนด์อยู่เหมือนกันนะคะ ถามว่าน้องได้เข้ารอบลึกๆหรือไม่นะคะ จากไพ่ใบนี้แล้วเข้าลึกแน่นอนค่ะนะคะ ถ้าถามว่าโอกาสน้องจะได้มงไหมจากไพ่ใบนี้พี่ว่าก็ยังไม่มงนะคะเอาเป็นว่าพี่ยังไม่ตัดสินน้องแล้วกัน ขอดูหน้างานอีกรอบแล้วมาเปิดไพ่อีกรอบกันนะคะ มาดูว่าถ้าไปยืนใน top 10 top 5 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ดูอีกที เท่าที่ดูจากวันนี้นะคะ ตอนนี้คือน้องมี energy ที่ดี มีพลังที่ดีนะคะ และมีการรับรู้เรียนรู้ต่างๆนะคะ และมีความสัมพันธ์ที่ดี เวลาเข้าร่วมไปอยู่ในกอง ประกวดแล้วนะคะน้องก็จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนนะคะ ซึ่งน้องคนนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นคนนิสัยดีน่ารักอะไรนี้ค่ะจากไพ่นะคะจะมีความน่ารักเป็นกันเองกับเพื่อน ประเทศต่างๆ ที่ร่วมประกวดในกอง Miss Grand International 2021 นั่นเองค่ะ ซึ่ง พี่หลังคลิปนะคะ จบท้ายคลิปนะคะ พี่ก็จะมี วิดีโอคลิปน้องเต็มๆให้ดูกันนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ พี่ก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันคราวหน้านะคะ ว่าพี่จะมาเปิดไพ่ดูดวงสาวมิสแกรนด์คนไหนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก subscribe กดไลค์ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดคิดว่า จะพอจะเป็นความรู้ ให้คนต่อๆไปก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ เอาไปแค่คนนี้คนเดียว มิสแกรนด์ Panama นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Hi everyone, my name is Katie Caicedo and I am very, very happy to represent Panama at Miss Grand International 2021. Panama is a beautiful country, one of the most biodiverse nations in the world with amazing beaches. Panama has one of the largest financial centers in the world and the second free economic zone. That means that part of the tourism is linked to an important commercial movement in the world and impacts all over the world. The Panama Canal is the main engineering work, and because of the service it provides the whole world. It's one of the most visited points. Panama was hit by COVID-19 pandemic, long months of quarantine and curfews. Today, our country is one of the countries with the highest percentage of vaccinated people in the world. Panamanians have become aware, and we are overcoming this problem. I hope to see you all soon. Come to Panama, you will love it.